นะครับใส่หู ขึ้นพลาเชียงหลังคาเลยหลังคาเลย บอบอเด้งดอก หลังคาเลย พอปวด โอเคอีกรอบนึงต่อ สบายนะครับผม อีกรอบนึงนะครับ ลุงชินเราเป็นแผนก พัฒเทคนิคนะครับเด้อฝ่ายเทคนิคนะครับผม ครับบ่ว่าแต่สิก่อมันก่อหยังล่ะครับต้องลุงชินเท่านั้นนะครับฝ่ายเทคนิค บริหารงานโดยลุงชินนะครับ โอเซนะครับพอแล้ว นะครับ โอเคโอเค มาพอกันอยู่ที่นะครับสระแก้วนะครับอำเภอวังน้ำเย็นนะครับผม ติดเลาะแถวเขาชะกันนะพี่น้องเด้อ รอบนี้ก็มาสระแก้วนะครับ มันนี่ แล้วก็ลงไปนะครับก็สิไปจังหวัด พุทธครับ ศรีสะเกษ อุบลนะครับผมมุกดาหารสามจังหวัดรวดนะครับ ที่มี ศรีรัตนะเขมราชแล้วก็อำเภอเมืองนะครับมุกดาหาร แต่ว่ามื้อนี้มาเก็บนะครับคันเดียวนะครับมื้อนี้เพราะว่าก็ต้องนัดเพิ่นแล้วก็ต้องมานะครับคันเดียวกับมาเนี่ยครับนี่ นะครับมาถึงแต่เช้านะครับเด้อ สี่สิบแรงนะครับกระจกนาซาไม่ต่ำกว่ายี่สิบกระจกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแยกระบบสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน กระบอกเหลืองเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับวันนี้ หลายนะครับผมแถววังน้ำเย็นแถวนี้ก็หลายพี่น้องเด้อ แล้วก็ เขากันแห่งหลายครับผมพี่น้องผมมาติดให้เพิ่นนะครับ เขากัน สาแก้วนะครับหลาย สาแก้วพวกที่เขตใดที่เพิ่นมีมันผมมาติดแทบทุกอำเภอนะครับ รอบต่อไปก็เป็นอารันนะครับผมอารันรู้สึกว่าจะ บ่รู้ว่า น่าจะเป็นเดือนหน้าบ่ครับอารันอารันประเทศนะครับ อารันเขาก็มีนะครับตาพญานะครับวัฒนานะครับ หลาย นะครับ มันหลายหลายอำเภอนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ถอนมันนะครับแถว แถวไอ้สระแก้วแถวนี้ ส่วนหน่อยนะครับที่ถอนมันมันก็เลยมี บ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าก็บ่ได้ขาดช่วงกับมันเรื่อยๆนะครับ แต่ว่านะครับ ถึงถึงฤดูกาลนะครับพวกผมติดแลนสายนี้ตลอดเลยนะครับสาย สระแก้วปราจีนฉะเชิงเทรานะครับผมนี่ ไปหอดระยองกักเลยนะครับผมนี่ นี่ครับสีน้ำเงินนะครับเด้อตอนนี้ก็ บ้านบ้านยังก็เฮือนต่อบ้านยังก็นี่นะ บ้าน หนองสลักใดเด้อพี่น้อง เลยเลยบ้านนั่นยังเกาะ ตาหลังในมาไหมครับ นั่นแหละหลังตาในดิ หลังตาในนั่นแหละโอ้ย อืมออกจากนี้แล้วก็ลืมเบิดคือเก่า นะครับ นี่ครับเด้อ เฮียนเพิ่นก็มีรถหลายคันนะครับเดี๋ยวสิยกยกใส่รถหกล้อคันนี้ให้เบิ่งครับนี่นี่นะรถแก่แล้วรถ หกล้อสี่ล้อ รถสี่ล้อนะครับ โอ้ยพอ เอามาสามขวดเลย ของใหม่อ่ะ
เราเราติดเครื่องไอตัวตัด
จำไว้นะ
ขั้นแรกก็ใส่
เออแล้วอันนั้นอ่ะอันเก่าไปไหนอ่ะ โอ้ยตายแล้วอัน
เปลี่ยนใหม่บ้าน
เบิดสามเครื่องแล้วพี่น้องติดเครื่องยกมันมันนี่ขนาดของมาอันยังอัน มากีตาร์นะครับ อันแนวตัดนะครับ เอาของเก่าไปตะอูนะครับของใหม่มาเรื่อยๆ โอเคพี่น้องเขาจะมาโดนเติบนะครับเพราะว่ามันนี่ติดเครื่องเดียวกะ ทั้งเหรียญทั้งหัวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยพอล้มอันใต้ต้นไม้ห่มมันเย็นดีๆนะครับบ่คือยังรอบก่อนนะครับ ติดอยู่กลางแดดนะครับ รอบก่อน อันนี้นาซานะครับมีนาซาพร้อม
ยังไม่ใส่แบต
เอา
ตอนแรกลองน้ำมันแล้วใช่เหรอ
สิยูเอาติ
ถอดไปแล้วถอดแล้ว
เอาไหมเอาไหมใส่แบตใส่แบตใส่แบต นี่ครับเขา
ถอดเจียม
เขาแปลงนาซานะครับของ
ถอดเจียมท่อเจียม
ไอ้อ้ายแล้วนะครับมาเชื่อมให้ไม้เบิด เฮ็ดตัวนี้ยึดพ่นสีให้ไม้เบิดนะครับผม
มาเรียนส่วนอยู่ยืมตัง
ตัวนี้ อืมสวยๆเชื่อมให้เบิดทุกอย่างครับผมแปลงให้ไม้เบิดนะครับตัวนี้
เทียมตัวเทียมเทียมได้กี่บัดนี้
ถ้าแปลงบ่ได้ก็บ่แปลงนะครับ <laughs> นั่นแหละอันนี้ก็ติดสติกเกอร์แบบใหม่เบิดเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ หัวจรวดนะครับเด้องามๆไปเลยมีหน้าตาโอ้งามนะครับคันนี้ กระบอกเหลืองตัวขีไอ้น้ำเงิน นะครับ ไอ้เราก็เบิ่งอยู่หลายอูอยู่มาถึกใจอูเฮานะครับผม จักมักหม่องใดบุ นะครับ นี่ อาจสิมักเวลาอันเฮาเว้าก็ได้นะครับ <laughs> นี่ครับ นาซานะครับแปลงให้เบิดนะครับผมตัวนี้ นี่แหละง่ายๆ สติกเกอร์เฮากะนะครับเฮ็ดเป็นหัวจรวดให้ เพิ่มความสวยขึ้นไปอีกนะครับ นี่เป็นไดสดชื่นนาซางามบ่ งามบ่ ดีกว่าบ่ใส่เด้อเนาะ ส่วนหม่องนี้นะครับผมเฮาก็เดินสายให้สวยงามนะครับเด้อนี่ งามบ่ต่อ เด้วันบ่งามอ่ะ
กับมือ
ตัวพี่น้องว่าบ่อันงามบ่แม่นได้ต้องต้องให้เบิ่งนะครับเด้อ เป็นระเบียบเรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวดึงสดชื่นดึงดู นี่ อันนี้มันมันบ่ได้เกะกะกันนะครับมันอยู่คนละส่วนนะครับเดี๋ยวผมใส่เบิ่งนะครับเด้อนะมันคนละตำแหน่งนะครับ อันนี้มันจะอยู่ขวาสุดทางขวาอันนี้อยู่ทางซ้ายมันสิหนีกันนะครับนี่ อันนี้เขาก็เป็นตัวโยกนะครับ โยก control เฮานะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวดึงโป๊ดนะครับ นะครับตอนนี้ทดสอบถอยไปกลางแดดเลยตัวนี้ นะครับตัวค้ำถอดได้นะครับผมผู้ใดสนใจนะครับสอบถามได้สั่งจองได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาไปแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องห่วงว่าผมสิบ่ไปนะครับ นี่ โอ้ตัวนี้คือเข่าทาแต่ว่ามีนาซาพร้อม โอ้คักคัก ไป เนี่ยครับ พอแล้วพอแล้ว นะครับ ตัวน้ำเงินนะครับผม อยู่ที่ไอ้ วังน้ำเย็นนะครับโอ้ทอนี่เท่ เอาละเลยหกล้อแล้ว ลองนะครับอันนี้คือการลองนะครับเด้อ ลองระบบน้ำมันไปดันนะครับตัวนี้ เขาแปลงให้เบิดเลยนะครับผม สวยๆกันไปเลยนะครับ มีอย่างทดสอบบ่ลูกเชน เอาผ้ามาสองผืนแล้ว มีอย่างหนักๆบ่ นะครับงาปลดอัตโนมัตินะครับสบายๆเลยนะพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้ โอ้งามไปขั้นนี้พี่น้องสุดยอดเลยนะ นะครับ ผ้าก็มีนะครับผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองชั้นผูกหูกากบาทยาวเมตรห้าสิบไอ้ยาวเมตรแปดสิบนะครับกว้างเมตรห้าสิบนะครับ มียางบ่ ต่อแปลยางเร็ว นะครับผมสวยๆนะครับงามดีครับคันนี้
ใส่ยางนะครับผม
โอเคนะครับ เอามาอีกเลยเอามาอีกเลย สองอันไปเลย นะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับผมพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งนะครับตามจุดต่างๆนะครับวันนี้ได้เพราะผมไม่ได้ท้าพาพี่น้องเขาเบิ้งหลาย หลายมือแล้วเพราะว่ามันบางครั้งมันฟ้าวนะครับ อันมื้อนี้ก็ฟ้าวอยู่แต่ว่าก็ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ความละเอียดนะครับผมของเครื่องยกมันของเขานะครับให้ผม ปลดให้เบิ้งพี่น้องเขาเบิ้งก่อน นี่ครับ นี่แหละยาง นะครับใส่หู ขึ้นพลาเชียงหลังคาเลยหลังคาเลย บ่บ่เด้งดอก หลังคาเลย พอปลด โอเคอีกรอบนึงต่อ สบายนะครับผม อีกรอบนึงนะครับ น้องชินเราเป็นแผนก พัฒเทคนิคนะครับเด้อฝ่ายเทคนิคนะครับผม ครับบ่ว่าแต่สิก่อมันก่อหยังล่ะครับต้องลุงชินเท่านั้นนะครับฝ่ายเทคนิค บริหารงานโดยลุงชินนะครับ โอเซนะครับพอแล้ว นะครับ โอเคโอเค ปลดผ้าปุ๊บโอ้โห ปลดกลางอากาศได้ยังไงเนี่ยปัดทิโท สุดยอดนะครับผม อ่ะพอเอาลงมา พอแล้ว ก้อนนะโอ้ย คากิลีวะ ดับเครื่องดับเครื่อง นั่นแหละครับ โก้ปานหันนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือเขาดามบนและล่างให้นะครับเด้อตรงคองงอนะครับผมเขาดามทุกจุดให้พร้อมนะครับ ใส่เหล็กฉากนะครับดามทุกจุดทุกมุมให้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นหกหูนะครับ เวลาเขาก่อสองผืนเขาเขาก่อหูกลางนะครับมันค่อยก่อง่ายเขาสิบ่ได้ดึงเสียกมาไกลเขาสิบ่ได้เปลี่ยนกำลังเขานะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้กะวิธีปลดกะเอาคล้องขึ้นมาพี่นะครับตัวนี้ใส่น็อตหกหุนนะครับสามตัวนะครับยึดแต่ไว้นะครับผมตัวนี้กะนะครับสามารถถอดได้นะครับได้ตัวนี้เขาบ่ค้ำก็ได้เขาค้ำก็ได้แล้วแต่พี่น้องแต่ว่าผมเฮ็ดให้ทุกคันนะครับแทบทุกคันแหละคันใดขี้คร้านผมก็บ่เฮ็ดนะครับถ้ามันเฮ็ดยาก <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบอกสีเหลืองนะครับผมอันนี้บ่แกะให้เพิ่นเด้ มันสีเก่าเอาก็สีเก่ากับสีเก่าเอา อันนี้ก็เป็นน็อตหนึ่งหนึ่งนิ้วนะครับผมข้างล่างหกหุนนะครับผมกระบอกฟอร์ดนะครับที่สำคัญนะครับอูเฮานะครับผม ด้วยความที่บ่ขี้คร้านนะครับก็เลยใส่หัวอัดจระบีให้พร้อมเห็นบ่นี่ บ่แม่นซ้ำนี้เด้อครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในอีกนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาสิบ่ใส่นะครับ นี่ครับ ห่วยต่อมันบ่เห็นเด้อนี่ โอ้อุ้ยทอดาด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับหัวอัดจระบีนะครับเด้อนี่แล้วก็มีบูทนะครับ บูทรู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ อัดให้อีกพร้อมนะครับหนาประมาณสามหุ่นนะครับผมความหนานะครับความหนากะพุ่นละ หลายอยู่นะครับ แล้วก็นี่ละ อันนี้ขาค้ำผมก็เฮ็ดให้ใหม่นะครับเด้อตัวนี้ขาค้ำพ่นสียึด ปกติมันบ่เป็นจังซี่นะครับ ผมมาแปลงให้ใหม่เบิดนะครับยึดปกติ นะครับ พวกน้าสูงน้าสาเขาก็ยึดให้ใหม่ตัวนี้ก็เนี่ยหัวจรวดตะ อันนี้ก็หัวอัดจระบีใส่อีกนะครับผม นี่เดี๋ยวสิครับพาเบิ้งข้างบนอีกนะครับ ข้างบนนะครับผมของเราก็จะมีตัวยึดสายดึงดำนะครับ บ่แม่นว่าเขาสิปล่อยให้มันลอยตัวอยู่ซื่อๆนะครับเขาสิมีตัวยึดนะครับตัวนี้ ยึดแล้วก็เป็นตัวเก็บสายพร้อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือเขาโค้งมาสอดใส่หูเขามารัดไว้ตรงนี้นะครับเรามีล็อกตัวพุ่นคือกันตัวนั้นกับพี่ล็อกเดี๋ยวพาไปเบิ้งใกล้ๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาจะบ่เห็น เดี๋ยวสิพามาเบิ้งใกล้ๆนี่ครับนี่เด้อนี่ ตัวนี้ก็คือกันเขาล็อกสายไว้นะครับเพื่อบ่ให้มัน ดิ้นมันหยังนะครับคือให้มัน นะครับบ่เคลื่อนตัวได้นะครับให้มันดูดีแหละพี่น้องเด้อเฮ็ดไว้ให้เบิดนะครับตัวนี้กับหัวอัด มีสลักนี่ครับนี่ เพานะครับ นี่ครับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับอูเฮา นะครับตัวนี้ก็เป็นแคมรัดนะครับผมเป็นตัวล็อก ถ้าผู้ใดอยากได้ปากตักก็ได้ถ้าผู้ใดมีปาล์มนะครับเอา two in one เลยนะครับผมราคาบ่ถึงแสน นะครับจองเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็คือกันนะครับ นี่ดึงง่ายๆนะครับผม นี่ การมองเห็นกับบ่บังนะครับผมมีกระบอกเดียวเท่านั้นแหละครับหรือถ้าผู้ใดอยากได้สองกระบอกก็ได้บ่ว่ากันนะครับแล้วแต่พี่น้องทุนหน่อยทุนหลายนะครับ ถ้าผู้ใดเงินหน่อยเอากระบอกเดียวถ้าหน่อยอีหลีก็บ่ต้องเอากระบอกไม้ครับเอากระบอกใบดันก็ได้นะครับ นี่มันมันมันแล้วแต่เฮานะครับ นะครับที่สำคัญนะครับ เราใช้เหล็กรางน้ำนะครับเด้อทุกมื้อนี้เขาใส่เหล็กรางน้ำนะครับ เบิดทุกจุดเลยนะครับตัวนี้ ฟังทั้งนี้ก็สิมีหูจับให้ มองใส่แก้วน้ำ ใส่บงใส่เบียร์ได้เบิดแหละครับแล้วแต่เฮาสิใส่ เดี๋ยวพาเบิ่งมุมมองนะครับ มุมมองนะครับนี่เห็น มันสินี่ครับอันนี้ก็สิ น้อยๆนะครับบางน้อยหนึ่งแต่ว่ามันกับบ่บ่เป็นหัวใจหลักปานใดดอกเพราะเขาก็มาใส่งานนะครับมันมันเหลียวเห็นอยู่แล้วนะพี่น้องเด้อ หรือผู้ใดอยากได้สองกระบอกก็ได้แต่ว่าราคาก็สิแตกต่างกันไปอีกเป็นหมื่นขึ้นนะครับ นี่การเดินสายนี่ครับมันมันติดลบกันนะครับตัวนี้เป็นตัวดึงนะครับ นี่ดึง นี่ ใส่หัวยางตัวนี้กับ control ใกล้ๆมือนะครับ ถ้าเขาตั้ง control ไว้ใกล้มือมันดีสำหรับเขาเพราะว่าเขาจะบ่ได้ยื้อนะครับตัวนี้เขาก็บ่ได้ยื้อเขาจะบ่ได้เจ็บหลังปวดเอวเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ คือเขาพยายามตั้ง control ตั้งตัวดึง ให้มันใกล้มือพี่น้องมากที่สุดนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับแล้วก็เพื่อให้มัน ใช้งานได้นะครับดีแหละครับนี่ หูกระจกคือเก่าทุกอย่างนะครับผมโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษกันต่อเลยนะครับสามคันรวดนะครับผม